หลังต่อมาครับผม หลังนี้พู้นนะ หลังนี้ก็กินพี่น้อง เลี้ยงหลังเลย บางหันนี่มันหลุดครับ เออ อู้ อู้ ถืกแล้วพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง นี่เด้อ มันกินอยู่บ่นี่ โอ้ โอ้ อีกแต้ม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เป้ย บักส้มป่อย Channel ครับ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ เหยื่อเก่าครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ เห็นบ่ครับ ผมเสียบมาเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหมายนะครับ นี่นะครับ หม่องนี้นะครับ เป็นห้วยนะครับ พี่น้อง ห้วยติดไฮ่ ไฮ่มันนะครับ อยู่เทิง แต่ว่าเพิ่นเก็บมัน กู้มันเรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศการใส่เบ็ดนะครับ ไปเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดเนาะนะครับ สิหมานบ่หมาน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปติดตามรับชมได้ครับ หลังแรกครับพี่น้อง สิมีปลาบ่ มีปลาสวบอยู่เด้อนี่ หลังที่สองครับผม เสียงรถไถเพิ่นไถอยู่ทั้งพุ่นครับ นะครับก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีกหลังนึงครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิใส่ให้มันแล้วบาดนี้นะครับ จังมาลุ้นนำกันยามยามครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับผม มาเบิ่งหลังนี่ครับพูดพูด เบิ่งครับเบิ่ง ถือแล้วบ่นี่ โอ้ยบ่ทันกินพี่น้อง ดึงซื่อๆโอ้ไปล่ะ โอ้ ว่ามันถือ พี่น้องใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับเหลือสี่หลัง แต่ว่าเบ็ดถือแล้วครับพี่เห็นบ่ <laughs> ปลาถือเบ็ดแล้วครับพี่น้อง โอ้หลุดครับ โอ้ย ปลาจนเต้นขึ้นมาไหม เอาเหยื่อยังคือเขาครับต่อมาครับผม หลังนี้พูดนะ หลังนี้ก็กินพี่น้องเลี้ยงหลังเลย บางหันนี่มันหลุดครับ เอออู้อู้ถือแล้วพี่น้อง อ้าวแต้มมาแล้วครับ ใส่บ่ทันแล้วครับยามกลับพี่น้อง ได้ยินเสียงปลามันดิ้นก็เลยลบมาเบิ่งครับ นี่ ยังเหลือเบ็ดสี่หลังครับผม เอาแต้มแรกมาแล้วครับ ใส่แล้วยามกลับครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งหลังนี้ครับ ดิ้นด้วยกันครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ แต้มที่สองครับพี่น้อง นั่นเห็นบ่ โอ้เหยื่อปลาหมึกทำงานครับผม นี่มันหมานครับผม ใส่ปนใส่ปน หลุดอีกหลังครับพี่น้อง สายมันคือไปยังสั่น ใส่ไว้ทันเหลวอยู่นะครับ เป็นจังได โอ้ ยังคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งกันดูโอเคยังคือเก่าครับ ดึงไว้ซื่อๆ มาเบิ่งหลังนี่ครับ เป็นจังไดหลังนี่โอ้ยังคือเก่าครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปใส่ให้มันแล้วครับ เหลืออีก4หลัง ครับผมใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวนั่งถ่าจะเข้าครับยามกลับนะครับเนาะ นะครับ ปลามันกินเร็วอยู่ครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวลองยามกลับเบิ่งนะครับนั่งถ่าประมาณ30นาทีครับ ไปเดี๋ยวจังน้อยจังไปลุ้นน้ำกันครับ บางหันนี่ใส่บ่ทันแล้วนะครับ ได้2แต้มแล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปรอยามกลับครับพี่น้อง เลาะยามกลับแถวนี้ปลากินเร็วอยู่ครับ ใส่บ่ทันแล้วได้2ตัวแล้วครับแถวนี้ เงียบครับ หมกรอด จังไดหลอนอยู่บ่ เอายังคือเก่าครับ ไปรอดไป หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง นี่เด้อ มันกินอยู่นี่ โอ้โอ้ อีกแต้มพี่น้องอีกแต้ม <laughs> โอ้โอ้ ใส่ปนอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ปลาคอตัวปลาคอใหญ่ครับทั้งที นะครับเอาบวกมาอีกแต้มครับ3แต้มนะครับย้ำกลับพี่น้อง เบื้องหลังนี้ครับผมเป็นจังได โอ้ ของ เอาเหียยังคือเก่าครับ โอ้ปลากินเร็วครับแถวนี้ จังไดหลังนี้ ยังคือเก่าครับ โอ้หลังนี้เหยื่อขึ้นมาข้างอยู่เทิงพี่น้อง โอ้ยหมดเจาะเลยนี่ เอาไหม หลังนี้เป็นยังไง ปลาสวบอยู่ได้ตอนที่แรก เบิ่งหลังนี้ก่อนครับพี่น้องยามกลับนี่จังใดโอ้ ยังคือเก่า ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว สิอยู่บ่อยู่ครับ นะ เห็นบ่เบ็ดติงเห็นบ่พี่น้อง ย่านบ่อยู่โอ้ยห่มที่ดึงบ่อยู่ครับพี่น้อง ห่มที่ดึง <laughs> ปลาบ่ทันได้กินเบ็ดครับ เป็นยังไงตัวนี้ โอ้บ่ทันกินเบ็ดครับผม อีกหลังครับเอา ไปนะครับพี่น้อง สรุปนะครับยามกลับได้3แต้มนะครับปลาคอหน่อย3ตัว <laughs> เอานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันบัดยามยามกลางคืนครับพี่น้อง ไปครับผมมาเบิ่งน้ำกันยามกลางคืนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ